สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Aufbareya channel ก็นี่นะคะอัพก็จะบอกว่าอัพได้สอบเพลงใบขับขี่ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คืออัพดีใจมาก ดีใจมากนะคะ เพราะว่าอัพเนี่ยอยากสอบใบขับขี่นานแล้วนะคะ ตอนนี้อัพก็เรียนจบแล้วก็ได้ไปสอบ แล้วก็ตอนแรกที่อัพจะไปสอบเนี่ยก็คือที่กรมขนส่งนะคะ แล้วไปมาวันนั้นที่อัพไปเนี่ยเขาก็บอกว่าต้องมาสอบที่เดือนธันวาเลยคือแบบมันนานไปอ่ะมันนานมาก อัพก็เลยเปลี่ยนใจมาที่แอดวานซ์รังสิตแถวบ้านของอัพนั่นเองนะคืออยู่ที่คลองหนึ่งนะคะ พอไปถึงเข้าไปอัพจะอัพจะมีภาพให้ดูนะคะว่าเถื่อเพื่อนๆเถื่อเพื่อนๆใครที่แบบว่าเออไปกรมขนส่งแล้วแล้วแบบพอจะไปสอบเนี่ยมันช้าก็เปลี่ยนมาสอบที่ของเอกชนดีกว่าที่มันแบบเครือรัฐหรือว่าอะไรอัพก็ไม่รู้อะค่ะก็คือแบบว่าเราสามารถแบบอันเนี้ยไปที่ไปถ่ายรูปทำบัตรอะไรอย่างเงี้ยได้เลย ก็ได้บัตรมาเลยแบบง่ายดายมากนะคะแต่ข้อสอบนี่คือยากมาก แต่คืออัพพยายามมากนะคะอัพพยายามมากคือกลับมาก็อ่านหนังสือโอเคจบไปเรามาเล่ากันดีกว่าว่าต้องทำยังไงบ้างตอนแรกนะคะอัพก็เดินไปที่แอดวานซ์เลยเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายในการใช้จ่ายก็คือ หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาทเลยพันกว่าบาทนั่นแหละค่ะอยากมาเรียนวันไหนพี่เขาก็จะถามว่าเราอยากมาเรียนวันไหนอะไรยังไงแล้วก็บอกไปนะคะพอบอกไปแล้วเราก็เข้าไปเรียนก็จะมีรูปอัพก็จะขึ้นวิดีโอนะคะก็คือเข้าไปเรียนก็จะมีสถานที่เข้าไปครูเขาก็วันแรกที่ไปสอนนะคือมันจำไม่ค่อยได้ วันแรกที่อาจารย์น่ารักมากคือวันนั้นอะอัพไปเรียนอะคือแบบว่าแบบอัพไม่รู้เรื่องอะไรเลยคนอื่นแบบเขาจะต้องแบบเอออ่านมาก่อนใช่ป่ะว่ามันแบบเออยังอะไรยังไงแต่คือวันนั้นอะอัพไปเรียนแบบโดยไม่ได้ดูอะไรเลยเอาไปอ่านเนี่ยพออาจารย์เขาถามกลับมาอัพก็ตอบไม่ได้อะแบบเอ้ยก็แบบเครียดมากแล้วกลับมาดูหนังสือพอกลับมาดูหนังสืออะไรเงี้ยแต่จะบอกว่าที่นี่ดีตรงไหนรู้ป่ะอาจารย์ใส่ใจเรามากคืออัพเนี่ยเป็นคนที่แบบถามอาจารย์หลายรอบมาแบบตอนที่เขาอบรมนะเขาสอนไปเงี้ยอัพก็ถามว่าอาจารย์คะอันนี้มันแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรเขาก็แบบไม่มีท่าทีที่แบบรำคาญเลยนะแบบเอออธิบายแล้วดีมากที่นี่โอเคมากนะคะเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อัพแต่อย่างใดนะคะแต่อัพมาโฆษณาให้เพราะว่ามันโอเคแล้วมันก็ดีมากนะคะ ก็อาจารย์ดีมากแล้วก็ชอบตอนอย่างหนึ่งเออเขามีอันนี้ด้วยนะเขามีไอติมให้แล้วก็ไปหยิบไอติมฟรีมีโกโก้มีขนมมีทุกอย่างเลย แล้วก็เอออัพชอบมากตอนหนึ่งตอนที่เขาบอกว่าอะไรนะให้ตอนนั้นนะเออวันที่อัพเรียนนะมันก็ฝนฝนไปโปรยนะมันก็ทำให้เราแบบไม่ได้ออกไปขี่ไม่ได้ออกไปฝึกขี่นะอาจารย์ก็เลยให้ใส่แว่นเมา ตอนแรกอัพขำเพื่อนอะคือแบบว่าเพื่อนใส่แล้วเพื่อนแบบเออเดินเซอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่พอตาอัพอะมันแบบ <laughs> อัพชนกลวยอะชนแบบปัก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 โอ๊ยโคตรซื่อบื้อเลยชนไปได้ยังไงอะไรเงี้ยเออแต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้ดีนะคะแล้วก็ฝึกขับรถฝึกอะไรอย่างเงี้ยฝึกจนสอบผ่านอะไรเงี้ยคืออัพตั้งใจมากทุกคนข้อสอบนี้บอกว่ามันยากมากนะคะมันยากกว่าที่แบบลองทำในนี้อีกอะแต่คือแบบอัพกลับมาอ่าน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 แล้วก็สอบไปได้ด้วยดีนะคะจะบอกว่ามันดีมากแล้วก็ในห้องเรียนนะคะก็แบบคือโอเคมาอัพก็ได้ขึ้นวิดีโอนะเดี๋ยวมีวิดีโอให้ดูตอนอยู่ในห้องเรียนอัพก็ตั้งใจมากเลยก็แบบเออแบบไม่รู้ดิก็แบบมันก็ยากอะมันก็ยากอะถ้าแบบไม่ได้ตั้งใจแบบว่ามันต้องจำทั้งแบบอะไรนะแบบสัญลักษณ์อะไรประมาณเนี่ยแล้วก็เอออัพงงตอนแรกอัพงงทางเอกทางโทมากเพื่อนๆงงปะหรือไม่มีใครงงคือแบบอัพไม่ได้อ่านไปก่อนเนี่ยก็ไม่รู้แบบถามอาจารย์งงมากตอนเออทางตรงทาง <laughs> ฝึกไปเรื่อยๆจนถึงวันจริงนะคะก็สอบผ่านเย้ก็แบบตื่นเต้นมากรอบเดียวคือตอนนั้นแบบตอนที่จะทำนี่คือแบบลุ้นมากแบบข้อนี้คืออ่านอ่านโจทย์นานมากมันประมาณห้าสิบข้อป่ะทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะตอนนี้มันก็แบบสอบไปนานแล้วเพิ่งอัพเพิ่งมาอัดคำอ่านอ่านโจทย์อ่านโจทย์อ่านอ่านคำตอบหลายหลายครั้งมากแต่สุดท้ายก็แบบความพยายามที่ไหนเราก็สำเร็จได้นะคะสำเร็จแบบดีใจมากออกมาพอออกมาโทรหาพ่อโทรหาพี่เมนเลยว่าสอบผ่านแล้วรู้สึกว่าเอออัพชอบมากเลยที่นี่คือแบบเขาเตรียมข้าวให้อย่างเงี้ยอัพเป็นอิสลามใช่ป่ะไปซื้อข้าวหมกมาให้อัพนะคะต้องขอบคุณมากนะคะก็อัพก็เกรงใจมากนั้นแต่ก็ไม่ได้ขอบคุณพี่เขาก็ถ้าเขามาดูวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากมากนะคะที่แบบเออไปดูไปซื้อข้าวหมกมาให้อัพก็มีไอติมมีขนมมีอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยคืออบอุ่นอะที่เนี่ยทุกคนเห็นปะว่าเราตั้งใจอะไรมันก็แบบสำเร็จอะทุกคนต้องทำได้เหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็เป็นกำลังใจในการช่วยนะคะเผื่อใครมาดูคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจหรือว่าอะไรพูดไม่ถูกก็ให้ทุกคนตั้งใจนะคะก็สอบผ่านไปอย่างง่ายดายรอบเดียวเท่านั้นนะคะก็เสร็จแล้วไม่มีอะไรค่ะก็ประมาณนี้ก็แบบก็ถ้าใครที่แบบอยู่ใกล้ๆนะคะไม่รู้ว่าจะไปสอบที่ไหนก็สามารถมาที่นี่ได้อยู่ใกล้ๆอยู่ตรงรังสิตข้างๆฟิวเจอร์นี่เองอยู่ที่คลองหนึ่งนะคะก็มาได้ที่แอดวานซ์รังสิตนะคะก็จะได้บัตรผ่านแบบนี้เลย <laughs> ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะและคิดว่าคลิปนี้มันเป็นสาระสำหรับทุกคนนะคะหรือว่าไม่ไม่ได้เป็นสาระเลยเลยอัพมาพูดเลยวะก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้นะคะเพื่ออัพเนี่ยจะได้มีพัฒนาทำคลิปดีๆต่อไปนะคะหรือว่าอยากให้อัพทำคลิปแนวไหนเนี่ยก็เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์ได้เลยนะคะหรือว่ายังไงอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆดีกว่าเพราะว่าแบบมีคนดูเยอะมากค่ะอัพสังเกตว่ามีคนดูเยอะมากอาจจะไม่ได้ใช่ใน YouTube นะแต่แบบในเพจเงี้ยมันมีคนเยอะมากแต่แบบทุกคนเข้ามาคอมเมนต์ได้ว่าอัพควรจะแก้ไขหรือพัฒนาอะไรตรงไหนนะคะเข้ามาพูดคุยได้เลยโอเคปะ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 
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะไปรู้ได้ไง
แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์อัพนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอัพนะคะสำหรับวันนี้อัพก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ